พริกมาทำกิมจินะคะหมึกได้ปลาหมึกสาย ได้ปลาหมึกสายมาให้ลูก หอยแครง ยายพี่น้องก็เฮ็ดอาหยะอยู่ เบิ่งเนี่ย เอ้ย
มาจ้ะมายายดาวสิพาพี่น้องไปช้อปปิ้งจ้ะ
อันนี้ก็สิเริ่มขึ้นรถเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอาบัตรไปแตะซะก่อนจ้าบัดนี้ หาหม้องนั่งนั่นคนขับดอกทางนั้นจ้ะ ร้านนี้ข้อยสิมาประจำประจำเลย ก็สิมีบักหุ่งบักหยังให้เราล่ะพี่น้องบักหุ่ง ผักหลากหลายจ้ะ ต่อไปก็สิมีพวกซองก๋วยเตี๋ยวผงก๋วยเตี๋ยวผงเฮ็ดหมูแดง มีหมดซุแนว อันนี้ของแช่แข็งค่ะนี่ของพวกนี้แช่แข็ง
มาจ้ะพี่น้องข้อยสิพาพวกเจ้าเบิ่งบาดนี่
บาดที่นี่ซื้อของแล้วสิรอรถกลับบ้าน
รถข่อยก็มาพอดี
ก็สิมาเปิดให้พวกเจ้าเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ซื้อมาแล้วใช้
เปิดให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อบาด
มือเดียวเนาะค่ะเนาะมือหนึ่งถือกล้องมาเบิ่งพี่น้อง จั่งถ้าไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะมันบ่ถนัดไปรถมาแล้วจ้ะขึ้นรถขึ้นรถบาดนี่ หาหม้องนั่งตัวขึ้นรถเมือบ้านบัดนี้ ในรถเมล์เมืองนอกก็สิเป็นแบบนี้ ทางเมือบ้านข้อยเด้นี่ข้อยเที่ยวประจำทุกมื้อ ทางเมือบ้าน5 นาทีก็ถึงจ้ะพี่น้อง
นี่โรงเรียนหม่องยายดาวทำงาน ยายดาวเคยมาซอยเขาอยู่นี่อยู่จ้ะ รถบัส
บัดนี้การ ยายดาวถึงบ้านแล้วพี่น้อง มาบัดนี้ ยายดาวสิพามาเบิ่งว่ายายดาวไปซื้อหยังมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันมีจักร้านยายดาวก็ไปหมดแหมจ้ามื้อนี้ เทิงร้านฝรั่งเทิงร้านไทยร้านหยังยายดาวไปหมดแล้วจ้ะ อันเทิงๆนี่เนาะ มาร้านสุดท้าย <laughs> ยายดาวได้น้ำแข็งจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง น้ำแข็งเมืองฝรั่ง2 กิโลจ้ะ บัดนี้ ได้ผัก เบิ่งพี่น้องต้นยาวยาว ผักเซอรี่นะคะ พี่น้องจ๊ะ ผักเซอรี่ ทั้งยาวทั้งอวบทั้งใหญ่เบ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง พุ่นนะไก่สิสูงซ้ำรถข่อยล่ะ ลูกไส้มักปั่นกินจ้ะ เอามาให้ลูกปั่นกินพี่น้อง เธอเลยอยู่ <laughs> อันนี้น้ำลำไยดอกจ้าน้ำลำไย <laughs> น้ำลำไยยายดาว บักนัดจ้า สับปะรด ผักชี ผักชีแล้วก็อะไรอีกเนาะผักชีแล้วก็ เห็ดเข็มทองจ้ะ ยายดาวสิมาอัน แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย โยนไป โอ้ยบักพริกข่อยเหีย พริกข่อยเหียสอดไปทั่วทีบเอ้า วันนี้อันนี้ของร้านไทยได้จ้าบาทนี่ ห้าวๆเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้องจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยว พี่น้องอย่าไล่ตาเด้อจ้าเด้อ มันมาเห็ดไม่ได้ไปซื้อเห็ดมาจ้ะ ไปซื้อเห็ดมา แล้วก็บักแข้งจ้ะบักแข้งพี่น้องบักแข้ง เหลือบ่หลาย เอ้ยยายดาวจะกินหอยแครงไหม เบิ่งหอยแครงจ้ะ หอยแครงแพงแพงพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก นี่ก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวยายดาวจะชอบกินน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซื้อมา2 กิโลเลยค่ะ2 กิโลพี่น้องเอ้ย เอาไปไว้พี่น้อง เห็นป่ะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ยบักคักบักแน่อันนี้อะไรนะ อันนี้พริกค่ะสงสัยยายดาวหลงถิ่มของลูก พริกมาทำกิมจิ นะคะ ผู้ใดเบิ่งก็อยากได้ก็มา แคปหน้าจอไปเด้อค่ะเด้อนี่เห็นป่ะ พริกทำกิมจิ เป็นเงินทั้งหมด456 โครเนอร์ โครนหนึ่งกับประมาณ3 บาทนะจ๊ะพี่น้องคูณเอาจ้ะ400 กว่าโครน คูณ3นะคะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องจะ ไปซื้อของร้านเอเชียเพิ่นแต่ละเทือ มีกระดาษอันนี้ไป บัดนี้ได้ปลาหมึกค่ะ ได้ปลาหมึกได้ปลาหมึกสาย ได้ปลาหมึกสายมาให้ลูก ได้ปลาหมึกมาให้ลูกๆเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้ขวดน้ำดอกนี่ขวดน้ำยายดาวไปเดินห้างยายดาวก็หิวน้ำยายดาวก็ ซื้อกินบนรถบัดนี้นี่เด้บัดนี้ มันหยังบาทนี่พี่น้อง ไปได้ไข่ปลาคาเวียร์มาเห็นบ่คะ เพิ่นสิเขียนว่า คาเวียร์ คาเวียร์มิกเพิ่นว่าหั่น ยายดาวซื้อมา5 ขวด ตีไปครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ ตีไปครึ่งโล ตีไปครึ่งโล อันนี้อีหยังลงไปซองกันเด้อนี่ อันนี้สิเป็น เขาเอิ้นวาซาบิเนาะค่ะเนาะวาซาบิฝรั่ง มากินกับขนมปัง วาซาบิฝรั่งนะคะเห็นไหมคะ อร่อยอยู่นะ อร่อยมาก บาดนี้ ยายดาวก็บ่ลืมที่สิซื้อไก่ ขาองไก่แช่แข็งเนาะค่ะเนาะขาองไก่แช่แข็งเหมือนแมคโครเลย1 กิโล2 กิโลพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยเต็มอาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไหวบ่ไหวหม่องว่างข่อย พ่อใหญ่แล้วน่าฮักขนาดได้จ้าพี่น้อง ข่อยมาฮอดบ้านพ่อใหญ่แล้วล้างถ้วยล้างชามไว้ให้เรียบร้อยค่ะใส่พวกเจ้าเบิ่ง เห็นนะ แล้วล้างติ๊บข้าวไว้ข่อยพร้อม <laughs> ติ๊บข้าวข่อยใส่ข้าวก่ำให้ลูกๆกินเพิ่นล้างให้ข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พ่อใหญ่เลาซอยดีดีเด้อเลาล้างถ้วยล้างชามไว้ให้เรียบร้อย ยายดาวว่ายายดาวซื้อปลาหมึกมา2 ถุงบ่แม่น เอาละค่ะพี่น้องจ๋าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายดาวของเข้าตู้เย็นก่อนนะค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ายายดาวเอาของเข้าตู้เย็นก่อนเห็นบ่ปลาคาเวียร์พี่น้องยายดาวเอาปลาคาเวียร์มา ไปทำมากินจ้ะ กล้องก็อวยไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วเนาะ พ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบาย